สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับท่านที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube นะครับ หรือผู้ที่ติดตามใน Facebook นะครับ หรือคนที่เข้าในกลุ่มไลน์นะครับของเรานะครับ นี่เป็นสายพันธุ์สายเลือดสามเอี่ยวนะครับ สายเลือดสายพันธุ์สามเอี่ยวนะครับพ่อแม่พันธุ์นำเข้าจากสามเอี่ยวนะครับ พ่อเป็นลูกเจ้าพินทองนะครับ พินทองเป็นลูกดำดิลั่นบวกสายเพชรมงคลนะครับตัวนี้นะครับ ท่านใด อยากได้ไก่หนุ่มไปนะครับตัวนี้2.8 กิโลนะครับสวยๆนะครับ แข้งก็สวยนะครับ คุณที่เข้ารับชมนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ สุมอสุเมธมิวสิคนะครับ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ ท่านใดสนใจสายพันธุ์ ไก่ป่าก๋อยนะครับ สายเลือดสามเอี่ยวนะครับ ที่รู้กันในประเทศไทยนะครับและต่างประเทศครับที่รู้กันดีนะครับ สอบถามเข้าได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมรับ ฟังครับ ท่านใดสนใจสายพันธุ์นะครับ 0850138815 นะครับ หรือเข้าที่กลุ่มไลน์ของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ